สรุปพวกพี่ทั้งสองคนเป็นอะไรกันคะ
แล้วกับสมายอ่ะ
พวกพี่ทั้งสองคนเคยจูบกันไหมครับ
君の虜にな。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่มีสาระที่สุดในประเทศตอนนี้นะก็คือช่องโมโตพลาซ่านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ทุกคนก็เป็นวันที่น่ากลัวมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นวัน halloween นั่นเอง ว่ามันเป็น halloween นะทุกคน halloween ของฝรั่งแต่ประเทศไทยเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกถ้าสมมติว่าแบบช่วงนี้ไม่มีโควิดก็คงอยู่ข้าวสารกันหมดแล้วแล้วบอกเลยทุกคนว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำตามเทรนด์ก็คือวัน halloween นะครับอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มาวัน halloween ธรรมดานะคะทุกคนเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมก็คือ สมาย ไม่ใช่นะครับผมก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้อย่างที่ผมตั้งคำถามไปเมื่อประมาณวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมีการตอบคำถาม Q&A ผมและน้ำส้มเดอะสตาร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเชิญแขกรับเชิญเรามากันเลยดีกว่าทุกคน เย้สวัสดีน้ำส้ม ทำไมเป็นสิโอเคครับทุกคนวันนี้ก็มากับแขกรับเชิญของเราก็คือน้องน้ำส้ม
สวัสดีค่ะ
ก็คือวันนี้ทุกคนมันตรงกับวัน halloween นะ
เดี๋ยว halloween
halloween นะครับทุกคนก็เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีเกมมาให้เล่นนิดนึงไม่ใช่เกมหรอกเป็นแบบระหว่างเราตอบคำถามของท่านผู้ชมเนี่ยเราอะจะมีการแต่งหน้าเกิดขึ้นซึ่งแต่งเป็นหน้า นั่นแหละทุกคนผมก็จะแต่งหน้าเป็นหน้าผีให้น้ำส้มแล้วก็น้ำส้มก็ต้องแต่งเป็นหน้าผีให้พี่พิซซ่ารู้ไหมวันนี้ผมจะแต่งให้น้ำส้มเป็นผีที่แซ่บที่สุดนะฮะถึงเป็นผีก็เถอะทุกคนจะเป็นมาแค่นี้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเริ่มมันก่อนดีกว่าอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็เตรียมนะครับหน้าที่เราจะต้องแต่งนะครับก็คือของผมจะแต่งเป็นหน้านี้ นี่น่ารักใสๆวัยรุ่นชอบ
นี่ของน้ำส้ม
ขอน้ำส้มชูให้กล้องนี้ดี เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถาม Q&A กันเลยดีกว่าโดยเรานะฮะจะสลับกันถามแล้วก็ถ้าจะเป็นคำถามคู่เราก็จะตอบคู่นะครับมาแล้วก็เราจะเริ่มแต่งกันเลยป่ะไปชุบใครได้เริ่มก่อน
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยน้ำส้มเคยเห็น
ก็เคยเห็นอยู่ทุกวันนะ
ไม่ใช่ อันนี้อย่างแบบมันให้มันเข้าธีม halloween ไง
เออ
น้ำส้มเคยเจอผีปะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ไม่เคยเห็นแบบเห็นเป็นแต่ว่าเคยแบบเห็นแบบอ๋อเคย
มันคืออะไรเล่ามาดิ
นี่ไงหอข้างมอกรุงเทพอ่ะมันมีหอหนึ่งหอหญิงล้วนพูดให้แค่นั้นไม่พูดชื่อเดี๋ยวโดนฟ้องก็คือตอนนั้นไปนอนที่หอเพื่อนแล้วก็มันเป็นตอนกลางวันใช่ไหมแบบ
อุ้ยหอไหน
ก็มีแดด แล้วเสร็จแล้วแบบเรากับเพื่อนก็นอนด้วยกันแบบ3 คนแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยก็แบบคนอื่นก็หลับกันหมดเราก็หลับแล้วอยู่ๆเราก็แบบเหมือนตื่นขึ้นมาแบบสลึมสลือเราก็แบบเหมือนมีคนเป็นผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาแบบผมประมาณอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ตรงปลายเท้าเราแบบคานเข้ามาแล้วแบบพอเราเห็นแบบพยายามมองแล้วแบบเขาก็พุ่งเข้ามาแล้วก็แบบป้ากอ
อืม ใช่เหรอ ใช่ต่อ
แล้วเขาก็หยิบแบบอย่างเงี้ย
อุ้ย
ใส่เสร็จแล้วทีเนี้ยเพื่อนอ่ะก็เลยไปถามเจ้าของหอ
บ้าน
ว่าที่หอเนี้ยมีอะไรไหมก็คือมีแบบเหมือนเขาอะตายที่เนี่ยนานแล้วเป็นนักศึกษาแล้วเขาไปไหนไม่ได้
อุ้ย
ประมาณเนี้ย
อุ้ย
แล้วของซ่าเคยไหม
ของพิซซ่าก็คืออ่ะเคยมีตอนหนึ่งอ่ะอันนี้เล่าทุกคนต้องตั้งใจฟังนะตอนนั้นน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วทีนี้ก็แบบ
หน้าหนาจัง
ไม่ตอนปีหนึ่งอ่ะตอนนั้นเพิ่งเข้ามาในมอใหม่ๆใช่ปะยังไม่เคยแบบไม่เคยไปหออื่นแล้วทีนี้เราก็เล่นแบบว่าเราก็เล่นแอปแอปหนึ่งใช่ไหมเราก็แบบขึ้นไปบนหอซึ่งบอกก่อนว่าหอนั้นมันเก่าถ้าใครอยู่มอกรุงเทพอาจจะรู้ว่ามันจะมีหอหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะเก่ามากซึ่งไม่ได้อยู่ในซอยรังสิตภิรมย์
อืม
อ่ะพอนึกออกว่าวันนั้นนะก็ได้คุยกับคนคนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่เปิดหน้านะเขาไม่เปิดหน้าแล้วแบบว่าเขาก็ส่งรูปมาปุ๊บแล้วตอนนั้นเราก็เข้าไปในห้องแล้วก็ตกอันนั้นตื่นเต้นจริง พอเข้าไปปุ๊บแล้วแบบตอนนั้นประมาณตี 3มั้งตี 3ปุ๊บพอเข้าไป เราเจอเขานั่งอยู่ตรงเตียง
อุ้ยผู้หญิงเหรอ
ใช่ไม่ใส่เสื้อผ้า
อุ้ย
ก็เลยเห็น
เห็น
อะไร
เหมือนแต่งเสร็จแล้วเลยแต่
พี่แล้ว อันนี้เรื่องผีเราก็หลอนแล้วเนาะ
ใช่
ต่อไปเราจะเข้าช่วง Q&A นะครับเราหลังจากที่เราเล่าเรื่องผีเสร็จแล้วเนาะ
อืม
ให้มันเข้าธีมหน่อย
คำถามแรกพี่ซ่ากับพี่น้ำส้มเจอกันได้ยังไง แล้วทั้งสองเคยหวั่นไหวกันไหมครับ
อุ้ย
เอาทีละคำถามสิอันนั้นมันสองคำถาม
ใจเย็น
คำถามแรกเราเจอกันได้ไงก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเราไปเข้าห้องน้ำชายเนาะที่เบอร์ เราเล่นเราเจอกันเพราะว่าทีมงานของเราคนหนึ่งชื่อน้องเฟิร์สติดต่อให้แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันนะ
ใช่ไม่เคยรู้จักพี่พิซซ่าว่ามีสาวของเขา
ครับ เราก็เจอกันได้เพราะว่าเรื่องงานนอนคลิปที่เราไปถ่ายแลมโบของพี่บอย
ใช่
ต่อไปตากูแต่งแล้วมา
ยังทานนี้ไม่เสร็จ
คำถามต่อไปมา
Indoor หรือ outdoor
ไปเอาดอย เอาใหม่สิถามใหม่สิล้อเล่นบ้าเหรอ
Indoor หรือ outdoor ครับพี่
หมายถึงกินข้าวหรือเปล่าหมายถึงอะไร
แล้วแต่
ถ้ากินข้าวก็ชอบข้างนอก
เหมือนกัน
ส้มเรามาถึงคำถามต่อไปกันดีกว่าแล้วผมก็แต่อ๋อส้มเหรอ
ทำไมพี่ซ่าถึงไม่ขอพี่น้ำส้มเป็นแฟนล่ะครับ
ทำไม
ก็น้ำส้มอ่ะเป็นเพื่อนกันถ้าเป็นเพื่อนกันจะถ่ายคลิปได้นานทุกคน
แล้วกัสมายอ่ะ
ไม่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ก็เขามีแฟนไงเราก็เลยให้เกียรติ
แล้วเมื่อไหร่ซ่าจะมีแฟนโอ้ยเจ๋ง
ถ้ามีแล้วมันไม่ปังก็ไม่ต้องห้ามมีพระบอกคำถามต่อไปเลย
พี่ทั้งสองคนชอบในห้องหรือนอกระเบียงครับ
เอาอีกแล้วมีแต่คำถามรามกอนาจาร
อืมแต่ชอบที่ไหนอ่ะ
บ้านเราไม่มีระเบียบ
<laughs>
เราไม่มีแฟนเราก็ต้องห้องน้ำ เธอทำส้มล่ะก็พูดมาดิ
ห้องนอนอยากจะดูไหมเนี่ย ใช่เหรอห้องนอนที่มีแอร์
มาถึงกินข้าว
เออใช่
คำถามต่อไปพิซซ่าครั้งแรกวันไหนครับ
ไม่รู้จำไม่ได้ตอนเด็กๆหลับตาไปนี่ เฮ้ย
แล้วห้องปากด้วย
ไปทำหลับ
君の虜になってしまえばきっとこの
ไปทำดีๆสิหลับตาติ
คำถามต่อไปเลยไหมครับ
ถามต่อไปเลย
อันนี้อันแนวจริงจังแล้วนะเวลาที่พี่หมดกำลังใจในการทำคลิปพี่มีวิธีแก้ยังไงครับ
ออกไปเที่ยวแล้วเราก็จะมี passion ในการทำงานถ้าเราอยู่แต่ห้องมันก็ไม่ช่วยอะไร
คำถามนะครับของพี่น้ำส้มพี่น้ำส้มชอบในตัวพิซซ่าตรงไหนครับ มีหรือไม่มี
มี พี่พิซซ่าเป็นคนใจดี อารมณ์ดีแล้วก็เวลาแบบมีเรื่องซีเรียสก็ปรึกษาได้
ส้มทำงานอะไรครับ
พี่น้ำส้มก็ไม่ได้ทำงานอะไรค่ะก็รอเขาจ้าง
รอใครจ้าง
พี่พิซซ่าค่ะ
ดีมาก
สปอนเข้าได้นะคะ
ใช่ทุกคนเวลาสปอนเข้าอ่ะแล้วอยากได้น้ำส้มในคลิปอ่ะสปอนต้องจ่ายตังค์น้ำส้มด้วยนะ <laughs> แบ่งจากผมนะมันจะไม่ได้นะมันจะน้อยนะ
ไดเรกมาได้นะคะ
ใช่
พิซซ่าครับอยากให้พี่สมาออกช่องบ้างครับ
อุ๊ย
อะไรนะถ้ามาออกก็ได้แต่ว่าต้องถามแฟนเขาก่อนแต่ถ้าเอาออกในฐานะเพื่อนเราก็ออกได้อยู่แล้วปะ
อยากให้พวกพี่ลองจ้องตากัน
กี่วิ
สวยด้วยตอนนี้
ตาสิวิป่ะ
1 2 3เริ่ม
สิบยังล่ะ
คิมิโนโตะกอรินะคิดถึงนะคิ
โอเคไม่สำเร็จ
อ่ะตามส้มต่อแล้วอ่ะคำถามต่อไป
สรุปพวกพี่ทั้งสองคนเป็นอะไรกันคะ
ให้ผมตอบก่อนละกันมันเป็นคำถามที่ผมต้องตอบคือเราสองคนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันจะเป็นอะไรกันอ่ะเป็นเพื่อนกันแล้วก็รู้สึกแบบสนุกสนานในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่าเราก็ไม่มีสาวในช่องแล้วไง
ก็เป็นเพื่อนกันไงซาเป็นเพื่อนด้วยเป็นคน จ้างเราด้วย
ใช่
เป็นเจ้านายเป็นเจ้านาย
พวกพี่ทั้งสองคนเคยจูบกันไหมครับ
เคย
君の虜になってしまう
นี่
เอาเล่นไม่เคยบ้าใครจะเคยเคยได้ไง
ในรถไง
ตอนไหน
คำถามเหมือนกันที่หอมหัวจูบ
อ๋อ
ไม่โดนเลยบอกให้โดนให้โดนก็ไม่โดน
อุ้ยจิ้มแรงอ่ะ
ขอโทษ
อยากให้พี่น้ำส้มบอกข้อเสียของพิซซ่าครับ เอาข้อเดียวพอ
ก็พี่พิซซ่าเขาก็ดีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวอะ ปาก
อ่ะมาบอกข้อเสียของน้ำส้มด้วยเวลาผมปากเสียมันจะปากเสียตาม เวลาขับรถอ่ะอย่าไปอยู่ใกล้คันผมแล้วกันเดี๋ยวจะจาม
ไหนลองลืมตาดิลืมตา
เดา
อุ้ยดูดีดูดีแต่อย่ายิ้ม
พี่ซ่าชอบส่วนไหนของพี่น้ำส้มที่สุดครับ
เราก็ต้องชอบ เอาจริงๆนะผมชอบในส่วนของลำไส้เล็กของน้ำส้ม มันเห็นได้ชัดเอาเล่นเราก็ชอบในส่วนของหัว
หัวอะไร
นะครับหัวเนี่ย
อ๋อ
หัวเพราะว่าเราเห็นตาการได้แล้วน้ำส้มเราชอบอะไรในส่วนของหำพี่พิซซ่า ชอบอะไรก็พูดมาดิ
ถ้าเป็นซ่าเหรอ
ใช่
ชอบจมูกอะดูธรรมชาติดี
ผมมีแต่คำถามเดิมๆอ่ะ
เขาถามอะไรเหรอ เขาถามอะไร
คำถามมาแล้ว ถ้าพวกพี่เป็นแฟนกันพี่จะทำอะไรกันอย่างแรกครับ
ทาปากเหรอ
ก็ต้องจับสิจับมืออ่ะเดินไปกินข้าวอ่ะเอาจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ชอบจับอันนี้นะจับแบบเนี้ยจับแบบเนี้ยมันนิ่มนะเนี่ยดูดิแล้วของพี่มันเนี่ย จริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันนิ่มชอบจับของยายจับทำดีๆมันเลอะ
ทำไมต้องทายแกตั้งใจ
ไม่สายฝอแต่แบบปากเลย
เหมือนหมาหรือเปล่าเนี่ย
น้ำส้มชอบคนแก่กว่าหรือเด็กกว่าครับ
ก็อายุไม่เกี่ยงนะแต่ว่าชอบคนที่นิสัยเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่เด็กกว่า
เฮ้ยเด็กกว่านี่ใคร
ชอบเด็กกว่าชอบเด็กกว่าเพราะว่าแบบเราดูเป็นคนดูแลเขา
ดีนะน้ำส้มเพิ่ง18วาดอะไรอ่ะ
เป็นเขาควาย
ถ้าพี่ซ่าเลือกคนในช่องมาเป็นแฟนได้หนึ่งคนพี่ซ่าจะเลือกใครมีตังตังมีน้ำส้มมีสมายมีน้ำตาลมีมิลิน
น้ำตา
อ่ะให้เลือกคนหนึ่งเหรอ
ใช่ต้องให้เลือกคนหนึ่งเลย
ก็น้ำส้มละกัน
เฮ้ย
ไม่เพราะว่าแบบน้ำส้มแบบไปมาง่ายไง
ไปมาหาสู่
เวลาถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยมันง่าย
ก่อนหน้านี้คลิปนั้นเขาไม่เลือกเรานะที่หนึ่งในช่องอ่ะเขาเลือกคนนั้นอ่ะงั้นให้ซาเล่าเรื่องผีแบบเรื่องผีจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่แบบเมื่อกี้
เรื่องผี รอบมาเล่าให้ฟังแล้วกันตอนที่ผมอยู่หอเก่าอ่ะก็คือหอที่เป็นหอนั้นนะที่พูดถึงอ่ะคือเพื่อนขุนพันธ์อ่ะมันมีเซนส์แล้วแบบว่าเดินเข้ามาในห้องใช่ไหมแล้ววันนั้นแมวมันไม่เล่นกับโมโตพาซ่าเลยแล้ววันต่อมาเพื่อนก็บอกว่ามีคนมายืนสวดอยู่ข้างฉัน เป็นตัวดำๆแล้วแบบยืนสวดแบบเป็นภาษาเขมรเหมือนแบบสุกสุกสุกเนี่ยอยู่ข้างเตียงแล้วเป็นตัวเงาดำๆแต่เรื่องเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับฉันแล้ว เคยฝันว่ามีคนมายืนสวดอ่ะข้างเตียง
อันนี้ก็เคยเล่าแล้วเรื่องจริงนะฉันกลัว
จริง ใช่เป็นเรื่องจริงแล้วแบบมันน่ากลัวมาก
ทุกคน
แล้วเรื่องฟู้ดแพนด้าที่กูสั่งอ่ะแล้วก็เจอมาก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจำได้
ทุกคนแล้วฟู้ดแพนด้าผมเคยสั่งฟู้ดแพนด้าที่นี่ตอนวันแรกที่เข้ามาในบ้านหลังนี้เลยเขาโทรมาถามบอกว่าอยู่ตรงไหนอยู่ไหนปุ๊บสักพักอ๋อใช่พี่ผู้หญิงที่ใส่ชุดขาวอยู่ตรงป้ายปะครับคือตรงนั้นอะต้องบอกว่าตอนคืนมันไม่มีอะไรเลยมีแต่ป่าแล้วฟู้ดแพนด้าก็แบบหน้าเหวอเนาะ ใช่ตอนมาปุ๊บแล้วรีบออกไปเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แต่งหน้ากันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาปล่อยผมลงมาเลยดูสิมาเดี๋ยวเราจะเปิดดูทีละคนดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างมา3 2 1ทำส้มดูก่อน1 2
เอ้ย ดี
ดูของฉันสิ
ดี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 
อ่ะน้ำส้มเป็นคนเปิดให้ดูหน้า มองไม่เห็น อุ้ย โจ๊กเกอร์อุ้ยเท่
ว้า
ตอนแรกนึกว่าจะแต่งเป็นเดินนั้นที่แบบตรงนี้ดำๆหล่ออ่ะแต่ใครว่าตรงเนี้ยน้ำส้มถ่ายว่าน้ำส้มเป็นอะไรถือลูกโป่งสีแดงอ่ะ
เลือด ตัวผู้ชาย เออใช่ชื่ออะไรวะ
ใช่ไหม เอ๊ะจะหนังเอ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตสวยๆกันเลยดีกว่าไป โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับไงนะฮะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วก็ที่สำคัญไปกดติดตามน้ำส้มด้วย
ใช่ค่ะใน
ที่ไหน
IG น้ำส้ม_วิงสตาร์ค่ะ
และก็ที่สำคัญนะฮะ IG ผมอะขอแสนจะดีเหอะผมรอมาหลายปีแล้วเนี่ยยังไม่ไปติดตามให้หน่อยดินะครับถ้าใครชอบรูปการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะฮะแล้วก็ Q&A การตอบคำถามต่างๆก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างว่าอยากให้ทำคลิปอะไรกับน้ำส้มอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า